สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสจะมาตอบคำถาม Q and A จากน้องๆทางบ้านนะคะก็เปิดรับ Q and A มานานมากๆแล้วอะแล้วยังไม่ค่อยมีเวลาทำเลยเพราะว่ากำลังคัดคำถามอยู่บางคำถามเนี่ยเบสเคยทำคลิปตอบไปแล้วนะคะอย่างเช่นชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เรียนอยู่ที่ไหนอันเนี้ยจะขอตอบคำถามที่น้องน้องไม่เคยถามแล้วกันเนอะหลายๆคำถามหลายๆคำถามเนี่ยน้องรู้คำตอบอยู่แล้วไงก็เอาคำถามแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะก็คือพี่เบสชอบช่องไหนมากที่สุดนะคะสำหรับช่อง YouTube แล้วเนี่ยมีในดวงใจจริงๆหนึ่งช่องไม่ไม่ใช่หนึ่งช่องเป็นหนึ่งคนเลยในดวงใจนะคะก็จะเป็นช่องของน้องพริมหรือว่าเด็กจิ๋วนั่นเองนะคือเบสอะชอบเด็กจิ๋วมากๆชอบน้องพริมมากๆเลยนะขณะที่ว่าแบบเบสส่งของ เอฟ ซี ไปให้น้องพริมด้วยนะคะดีใจมากๆเลยที่แบบได้ส่งของ Sanrio น่ารักน่ารักไปให้น้องพริมแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยพี่เบสก็จะส่งของไปให้น้องพริมอีกแล้วก็จำได้ว่าน้องพริมชอบสีฟ้าและชอบชินนามอนมากๆเลยคราวหน้าเนี่ยจะต้องถูกใจน้องพริมแล้วก็แคมุนมากๆแน่เลยนะคะคือทำไมถึงชอบช่องน้องพริมเพราะว่าน้องพริมเป็นเด็กที่น่ารักดูเป็นธรรมชาติมากอะคือเบสเป็นคนชอบเด็กที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นเด็กตลกอารมณ์ดีอารมณ์ขันนะคะแล้วก็จะมีมุกเล็กๆน้อยๆมาตลอดเลยแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักมากจริงๆนะเบส subscribe ช่องของน้องพริมทุกช่องเลยนะคะมีกี่ช่อง sub หมดทุกช่องแต่ว่าบางคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูจริงๆอย่างเช่นสมมติว่าเป็นช่วงติดเรียนอย่างเงี้ยแต่ว่ามาดูย้อนหลังทุกคลิปเลยจริงๆนะพยายามจะดูย้อนหลังหมดเลยนะคะช่องที่เบสชอบมากเป็นพิเศษจะเป็นช่องเด็กจิ๋ว Small World นะคะก็จะเป็นช่องแรกเลยที่เบสกด subscribe เพราะว่าอะไรเพราะว่า เบสเพิ่งจะติดตามน้องพริมได้ประมาณช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะคือติดตามเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเบสเนี่ยไป search หาดิสนีย์ฮ่องกงอะค่ะแล้วไปเจอตอนที่น้องพริมเนี่ยกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไป transit เครื่องที่ฮ่องกงแล้วก็พาเที่ยวช็อปดิสนีย์ไงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องน่ารักจังเลยก็เลยติดตามแล้วก็ดูมาจนถึงทุกวันนี้ต้องดูคลิปน้องพริมทุกวันก่อนนอนไม่งั้นนอนไม่หลับค่ะ คำถามต่อไปนะคะน่าสนใจมากๆเวลาที่พี่เบสไปซื้อของ Sanrio เงินหมดเยอะสุดกี่บาทแล้วก็น้อยสุดกี่บาทโอ้โหก็เยอะสุดนะคะคือถ้าสมมติไม่รู้ว่าจะนับยังไงอะถ้าสมมติว่านับที่ไปญี่ปุ่นด้วยเนี่ยมันจะเป็นหลักหมื่นนะคะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นอะที่เมืองไทยเอาเฉพาะช็อป Sanrio ที่ไทยแล้วกันนะคะเคยหมดไปเยอะสุดจริงๆประมาณ หกพัน กว่าบาทนะตอนนั้นเข้าไปแล้วแบบกระหน่ำซื้อมากเลยนะคะก็ หกพัน กว่าบาทแล้วก็น้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นราคาที่น้อยจริงๆเคยเข้ามานะก็คือราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนั้นเนี่ยไปซื้อเป็นเหมือนคล้ายๆแฟ้มหรืออะไรสักอย่างนะคะอันนั้นคือหมดน้อยที่สุดแล้วค่ะ คำถามต่อไปนะคะทุกครั้งที่ไปซื้อของ Sanrio พี่จะไปดูของชิ้นไหนก่อนและเป็นตัวการ์ตูนอะไรนะคะก็จริงๆเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองยุคอะถ้าเป็นสมัยก่อนยุคก่อนเนี่ยจะไปที่แรกเลยที่เข้าช็อป Sanrio คือการไปเกาะดูตู้กระจกอะค่ะเกาะดูตู้กระจกแบบดูว่าเออเนี่ย ปากกาดินสออะไรมาใหม่บ้างจะเป็นสมัยก่อนแต่ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยพี่จะไปในโซนของพวกกระดาษโน้ตแล้วก็เซ็ตเขียนจดหมายนะคะตรงนั้นเนี่ยจะเดินเข้าทุกรอบจะตรงไปตรงนั้นก่อนเลยนะคะส่วนถามว่าตัวการ์ตูนอะไรถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยแน่นอน Hello Kitty แบบมองแต่ Kitty แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมองอยู่สองตัวละครก็คือ My Melody กับ Little Twin นะคะสองตัวนี้เนี่ยแยกจากกันไม่ออกจริงถ้าจำเป็นต้องซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยพี่จะวัดจากสีอะค่ะว่าสีอันไหนหวานและสวยกว่ากันก็จะเลือกซื้อซื้ออันนั้นนะคะ คำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ว่าถ้าพ่อแม่พี่เบสให้เลือกของในช็อป Sanrio พี่เบสจะเลือกซื้ออะไรคะสำหรับการที่พ่อแม่ให้ซื้อของเนี่ยพี่จะเลือกของที่มันคงทนและได้อยู่ได้นานอะอย่างเช่นสมมติเขาบอกว่ามีงบเท่านี้ให้ซื้อของหนึ่งชิ้นเนี่ยพี่จะเลือกเป็นพวกกระเป๋ามากกว่านะคะเพราะว่ามันจะทรงคุณค่าทางจิตใจมากกว่าคือถ้าสมมติว่าพ่อแม่ให้เลือกชิ้นหนึ่งแล้วพี่ไปเลือกอะไรที่มันหมดได้อย่างเช่นกระดาษโน้ตหรือว่าอะไรพวกนี้พี่จะรู้สึกว่ามันจะอยู่กับเราได้ไม่นานแล้วมันจะไม่ทรงคุณค่าก็จะเป็นพวกกระเป๋าผ้าปูที่นอนหรือว่าอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่มากกว่าค่ะ คำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะมีน้องถามว่าถ้าถึงหนึ่งล้านซับพี่เบสจะทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ คือท่านวินาทีนั้นจริงๆเนี่ย ขนาดตอนที่ subscribe พี่อะแตะสองหมื่นอะ อย่างแรกที่พี่ทำเลยนะคือการแบบ กรี๊ดอะคือแบบ เปิดโทรศัพท์ปุ๊บพอเจอปุ๊บแตะ สองศูนย์เค ปุ๊บพี่แบบ อ้า คือแบบเฮ้ยสองหมื่นแล้วอะความพยายามทั้งหมดที่เราทำมาคือแบบมันแต่สองหมื่นแล้วอะคือดีใจมากนะคะแล้วก็ถ้าสมมติวันหนึ่งมันถึงล้านจริงๆอะ พี่ต้องดีใจมากอะแต่ถามว่าทำอะไรเป็นอย่างแรกพี่คงกระโดดขึ้นเตียงแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาด้วยความดีใจนะคะหลังจากนั้นก็คงจะแบบ อัดคลิปขอบคุณน้องๆอะว่าแบบขอบคุณจริงๆที่ทำให้พี่มาถึงตรงนี้ได้นะคะแล้วก็คงจะแบบหาของรางวัลมาแจกเยอะๆเลยนะถ้าถึงตรงนั้นจริงๆนะคะ ดีใจจริงๆ คำถามนี้ขอเป็นคำถามสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะคะก็น้องถามว่าพี่เบสเคยมีเรื่องอะไรทำให้พี่เบสอยากเลิกทำคลิปไหมคะมีค่ะสมัยตอนนั้นเนี่ยช่วงที่ Subscribe ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น ซับเนี่ยเคยหยุดทำคลิปไปพักหนึ่งแล้วตั้งใจจะปิด channel เลยตอนนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนกระแสแบบโดนด่าเยอะมากแบบคนมาด่าตัดทอนกำลังใจอย่างเช่นอัพคลิปไปแป๊บหนึ่งก็แบบคอมเมนต์ด่าแล้วแล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ยังเปิดคอมเมนต์อยู่อะค่ะเปิดแจ้งเตือนคอมเมนต์อยู่ว่าเวลามีใครคอมเมนต์ปุ๊บเนี่ยโทรศัพท์จะดังๆๆตลอดเลยก็จะรู้ทุกคอมเมนต์ว่าคนแบบพิมพ์ว่าอะไรแต่พอช่วงนี้เนี่ยคอมเมนต์เริ่มเยอะขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มปิดแบบปิดการแจ้งเตือนแต่ว่าจะไปไล่อ่านทีเดียวช่วงแบบดึกๆหรือช่วงว่างนะคะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เราไม่ควรเอาตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้คือถ้าสมมติว่าเราไม่ทำ YouTube อะถามเราก็คงจะไม่มีคนรักเรามากขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้สร้างให้คนเกลียดเรามากขึ้นแน่นอนนะคะตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากจะปิด channel แล้วก็อยากจะเลิกทำไปเลยแต่ด้วยความที่ เราได้กำลังใจจากน้องๆส่วนหนึ่งที่น้องแบบทั้งไลน์มาหาแล้วก็ทั้งคอมเมนต์บอกว่าพี่เบสอย่าเลิกทำเลยนะถ้าพี่เบสไม่ทำอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปดู คอนเทนต์แบบนี้ที่ช่องไหนแล้วอ่ะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่า ถ้าเราท้ออ่ะถ้าเราเลิกทำอ่ะจะมีน้องๆอีกกี่พันคนในในตอนนั้นอ่ะที่เสียใจกับการกระทำของเราอะค่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าโอเคพี่จะไม่ท้อแล้วก็ทำต่อไปมันคือสิ่งที่เรารัก Sanrio มันคือสิ่งที่เรารักการทำ YouTube มันคือสิ่งที่เรารักเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะจะพยายามไม่ท้อถามมีท้อบ้างไหมมีท้อแต่ว่าจะต้องสู้ทุกครั้งอะค่ะที่ล้มลงไปก็สุดท้ายนี้นะคะก็เป็นความในใจจากพี่ละกันนะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจริงๆนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูว่าพี่เบสจะมาทำอะไรอีกค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ